เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับคนพ้นทุกข์ครับ กับผมกิจพลนะฮะแล้วก็อาจารย์ฝนพรหมญาณครับทุกๆวันจันทร์นะครับวันนี้จันทร์ 26 มีนาคมครับมารับสายสดต่อนะ สลับกับ เอส เอ็ม เอส นะครับอาจารย์พูดถึงนะฮะการอบรมไพ่พรหมญาณครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
นะครับในวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤษภาจะมีการเรียนไพ่พรหมญาณรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด
อืมนะครับผมที่ราชภัฏสวนดุสิต
ค่ะ
นะครับใครที่สนใจที่อยากจะเรียนไพ่พรหมญาณที่เขาเรียกว่าอย่างอาจารย์ฝนเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็สามารถนำมาคือมาทำธุรกิจเป็น
ประกอบอาชีพ
ประกอบอาชีพได้เลยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าไพ่พรหมญาณเสน่ห์อยู่ที่ไหนก็คือว่ามันเป็นเรื่องราวที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กเป็นการรวบรวมวรรณคดีไทยมาอยู่ในไพ่ที่เห็นไพ่แล้วนะฮะนักพยากรณ์สามารถนะฮะหรือว่าผู้ที่ถูกพยากรณ์สามารถที่จะมองออกในส่วนของไพ่ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไรแม่นไม่แม่นรู้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมนะใครที่สนใจนะครับก็โทรมาหาที่น้องแหม่มนะฮะที่เบอร์เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้แล้วกันนะครับที่เบอร์น้องแหม่มนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายนรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด โอเจ้านะฮะสุดยอดเลยนะครับผมอ่ะต่อไปฮะคุณปูนนะฮะไม่ใช่คุณตึกนะจากกรุงเทพมหานครสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
พอดีจะสอบถามว่าปีนี้จะมีโอกาสจะได้ลงทุนทำธุรกิจเองไหมอะคะ
อ่ะโอเคครับชัดเจนนะคำถามอย่างนี้ครับผมนะ
ตอนนี้คุณปุณทำงานกับที่บ้านอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
อืมทำบริษัทนะคะทำออฟฟิศอยู่
ทำบริษัทตอนนี้เหมือนกับอารมณ์เซ็งๆที่งานที่บริษัท
อืม
นะคะ
ค่ะ
เซ็งอยู่ถ้าเกิดว่าอยากจะทำอะไรตอนนี้แต่งงานหรือยังคะ
ครับ
แต่งแล้วค่ะ
แต่งแล้วมีเกณฑ์ที่จะทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ของคุณ
อือฮึ
มีการวางแผนคิดไว้แล้ว
อืมอืม
นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าอารมณ์เซ็งดังกล่าว อารมณ์เซ็งดังกล่าวทำให้คุณไม่อยากจะเอ้ยเริ่มต้นจะมั่นใจดีไหม
ครับ
แต่ว่าฉันทำได้นะ
อืม
เหมือนกับว่าธุรกิจส่วนตัวอันนี้ฝนเน้นนะคะ
อือฮึ
ถ้าในช่วงแรกๆของธุรกิจที่จะเริ่มต้นทำประมาณกลางปี นะคะ
ค่ะ
ครับ
มีเกณฑ์ที่จะทำประมาณเดือนมิถุนาหรือกรกฎาเกิดขึ้นเนี่ย เอ่อ เหมือนกับตอนแรกๆเนี่ยจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาว เพราะมีผู้ใหญ่ให้ความอุปการะช่วยเหลืออยู่
ครับ
นะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเหมือนตอนนี้จิตใจสภาวะเหมือนกับว่าคิดมากอยู่นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ไม่ ไม่มั่นใจ อันนี้ค่ะมั่นใจได้เลยมีผู้ใหญ่ให้ความช่วย
อืม
ค่ะ
เหลือแล้วก็ธุรกิจก็มาเรื่อยๆแต่เตือนนะคะ
ครับ
ระวังเรื่องการใช้เงินส่วนตัวสักนิดนึง เพราะเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีมาก
อือฮึ
ช่วยเหลือและอาจกลับไม่ได้คืน
อืม ครับ
นะคะ
ค่ะแล้วเรื่องโชคลาภอะคะพอจะมีบ้างไหม
โชคลาภ
เรื่องโชคโชคลาภนะคะ
อ่านะฮะแต่ว่าถ้าอยากมีลาภกับโชคนะฮะก็ มันจะสิ้นเดือนแล้วนี่
ค่ะ
นะครับต้องบอกอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะวันนั้นที่เราไปที่อ่าวัดสแกบ้านอ่าบ้านแกเออวัดบ้านแกฮะที่อ่างทองนะฮะพอดีว่าเรามีโอกาสให้อาจารย์เจนยันทิพย์ได้เสี่ยงโชคเรื่องตัวเลขด้วยใครที่เป็นแฟนอาจารย์เจนนะครับก็รอแล้วกันอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะเราจะบอกให้นะครับอ่ะเชิญครับอาจารย์โชคลาภมีไหม
ถ้าถ้าโชคลาภตอนนี้ได้จากผู้ใหญ่มากกว่าได้จากเรื่องการงานอาชีพมากกว่าที่จะหวังแบบลาภลอยนะคะ
อืม ครับ อืม
เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าสภาวะการคิดละเอียดเยอะไปการขอพรขอโชคขอลาภยังไม่ส่งผล แต่จะส่งผลในเรื่องของงานที่จะมีคนมาช่วยเหลือ
อือฮึ อือฮึ ครับ
การมีมีการแนะนำแผนงานต่างๆ
อืม
ให้กับคุณอย่างดีจะดีกว่านะคะได้จากงานจะดีกว่าค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับอย่าลืมติดตามชมรายการนะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะเข้าไปกดไลค์ให้ด้วยนะ
ค่ะ
เข้า Facebook ไปหรือเปล่า
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผมยังไม่เห็นนะผมถามนะครับอ่ะนะครับอย่างที่บอกนะครับเรื่องราวของไพ่พรหมญาณนะครับใครที่อยากจะเรียนนะครับก็สามารถโทรไปที่เบอร์น้องแหม่มห้าศูนย์แปดสอง สี่สี่ศูนย์ หกหกสี่สี่นะครับไพ่พรหมญาณพยากรณ์นะครับพร้อมดูดวงฟรีกับอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกนะครับผมในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเสียวอันนี้เสวนาฟรีใช่ไหม
ฟรีค่ะ
อันนี้เสวนาฟรีในวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
ฟรี ค่ะ
นะครับก็เวลาประมาณสิบโมงถึงสิบบ่ายสี่โมงเย็นนะฮะที่ห้อง
กาหลา
กาหลาอ๋อโรงแรมดุสิตพลาส
ดูสิ
ครับมหาลัยราชภัฏสวนดุสิตสำรองที่นั่งที่เบอร์น้องแหม่มได้เลยนะครับหนึ่งร้อยท่านนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อใครที่จะเรียนก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ยี่สิบแปดนะครับรุ่นที่
ค่ะ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะฮะที่ราชภัฏสวนดุสิตเช่นกันนะก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับผมนะหรือว่า
ค่ะ เสวนาช่วงเช้าอะค่ะพี่ชาติ
ครับ
ช่วงเช้าจะเป็นการเสวนาเรื่องไพ่พรหมญาณ
อืมอืม
แต่ช่วงบ่ายจะเป็นการดูดวงฟรี
ครับ
นะคะโดยอาจารย์พรหมญาณแล้วก็ทีมงานนะคะ
นี่เห็นไหม นะเขาเรียกว่าโอ้ยลูกศิษย์เป็นพันหลายพันคนเลยทีนี้ตั้งโต๊ะมาแล้วมึนกันเลยทีนี้อ่า
ฟรีฟรี ค่ะ
นะฮะถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่มั่นใจก็เหล่ไปหาอาจารย์อ่ะนะอาจารย์ส่งซิกนะให้อาจารย์เดินมาคุมให้เลยนะครับนี่คือเสน่ห์ของไพ่พรหมญาณนะครับใครที่สนใจนะอ่ะคุณไปเสวนาก่อนไปดูก่อนว่าถ้าคุณชอบแล้วคุณค่อยเรียนอย่างนี้ดีกว่าถือว่าเป็นการเปิดทางอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับวันที่สิบสามถึงสิบเจ็ดเมษายนนะฮะเรามีเทปพิเศษเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสงกรานต์นะครับเรารวมกูรูของเรามาให้ความรู้เรื่องสงกรานต์รวมถึงการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นสกู๊ปพิเศษเลยนะฮะสิบสามถึงสิบเจ็ดมีนาคมนะครับไอ้เมษายนนะฮะห้ามพลาดนะครับสกู๊ปพิเศษในการรวมกูรูนะครับที่มาพูดเรื่องสงกรานต์กันแล้วก็ให้พรปีใหม่กันนะครับมาเป็นสุดท้ายแล้วครับสายมาเลยนะครับคุณสุชลบุรียังอยู่หรือเปล่า
อยู่ค่ะ
อ๋อยังอยู่นะชลชลบุรีจากส่วนไหนของชลบุรีเหรอจ๊ะ
อ่าสัตหีบค่ะ
สัตหีบใกล้ๆกับพัทยาเนาะ
ค่ะ
สัตหีบนี่มีวันไหลใช่ไหมไหลวันที่เท่าไหร่คะ
สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบป่ะยี่สิบเอ็ด
อ่าเห็นไหมผมรู้อ่าวันนี้อยากจะรู้เรื่องอะไรครับ
จะถามเรื่องการเงินกับการงานนะคะ
จ้าคนสัตหีบนี่เขาบอกว่าตาสวย
สำหรับเรื่องของการเงินนะคะ
ครับ
มีพระแม่อุมาขึ้นมาใบแรกแล้ว เหมือน
เอาเสียงขึ้น
อืม
กับตอนนี้คุณสุนั่งนั่งคิดเรื่องเงินอยู่
อ้าวเหรอ
มีเป้าหมายการใช้เงินที่ชัดเจน ทำธุรกิจเกี่ยวกับในครอบครัวหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อืม
ทำอยู่ใช่ไหมคะ มีจะขยายงานใหม่เพิ่มไหมคะ หรือมี product ใหม่ๆเข้ามาในกิจการของคุณสุเอง
อืม
ยังเลยค่ะจะโทรถามอาจารย์ดูว่ามันจะติดขัดหรือเปล่าอะคะ
ไม่ไม่ติดขัดดูจากไพ่นะคะ
อ๋อ
เป็นธุรกิจในครอบครัวซึ่งคิดวางแผนไว้แล้ว
อืม
จากไพ่ไปไปไปกลางคือพระรามแผลงสอนเนี่ยเหมือนกับคิดมานานแล้วมีเป้าหมาย
คุณมีเป้าหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วก็ประสบความสำเร็จดีถ้าทำธุรกิจในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
แต่เหมือนกับตอนนี้เตือนเรื่องการปล่อยวาง ปล่อยวางเรื่องเอ่อบริวารในครอบครัวอย่าไปห่วงเขามากเขาทำได้นะคะ
อืม
เขาทำงานได้ดีเลย เท่าที่คุณสุได้มอบหมายให้
อืมอืม
ค่ะ
นะครับ
ธุรกิจเจริญดีนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจในครอบครัว
อืมฮึ
ค่ะและและการเงินนะคะอาจารย์
ครับ
การเงิน
ครับผมคุณยุพินนะฮะ เอส เอ็ม เอส นี้เดี๋ยวตอบให้หลังจากนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเคาะไว้ก่อนเลยนะครับผม อ่ะการเงินเป็นอย่างไร
การเงินตอนนี้มีไพ่พระขึ้นมาละ
ครับ
เหมือนกับว่าทำใจบางส่วนไว้แล้ว
อือฮึ
ถ้าจะก่อสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมา
อืมอืม
นะคะ การเงินตอนนี้ฝนมองว่าไม่น่ามีปัญหานอกจากเป็นการคิดมากหงุดหงิด
อือฮึ
เรื่องการลงทุนเพิ่มอีกนิดเดียวแต่ถ้าเกิดลงทุนแล้วมีผลดี
อืม
มันก็น่าจะลงทุนนะคะ
อืม
บางคนนี่บางดวงเปิดมาเนี่ยลงทุนไม่ได้หรือขยายธุรกิจไม่ได้ก็จะยั้งไว้ก่อน
ก็
แต่นี้ธุรกิจเหมือนกับว่ามีการประสบความสำเร็จเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
มันก็เป็นเรื่อง
ลุยได้เลยลุยได้เลยนะ
ค่ะ
นะครับ คุณสุนะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคเนาะ
ขออีกนิดนึงได้ไหมคะอาจารย์
อ่ะมามาตอบมา
เอ่อขอถามสุขภาพให้แฟนหน่อยอะค่ะ
อืมอืมยังไงฮะ มีไม่ค่อยดีเหรอครับ หรือว่ายังไงครับ
ค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยดีอะค่ะช่วงนี้
ครับ อือฮึอือฮึ
แฟนพี่อายุเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ แฟนห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบค่ะ
ปีไพ่พระราหูขึ้นนะนะคะหมั่นดูแลไหว้พระสวดมนต์
ครับ อือฮึ
แล้วก็ดูแลร่างกายให้ดีเพราะพี่ดูแลพี่ผู้ชายดีอยู่แล้ว
อืมอืม
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอาจจะเป็นการน้อยใจในเรื่องของคำพูด
อืมอืม
พี่ผู้ชายช่วงนี้ป่วยแล้วก็เหมือนกับคนป่วยขี้น้อยใจ
อืม
นะคะ ให้ระวังเรื่องการใช้คำพูดแต่อาการป่วยเนี้ยเหมือนกับว่าเดือนนี้ค่ะเดือนมีนาที่กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนกับยิ่งยิ่งทำให้สุขภาพย่ำแย่
อืมอืม อืม
นะคะ อย่าไปบอกพี่ผู้ชายว่าอย่าไปกดดันตัวเองมากนะ
อืม
อย่าไปเครียดว่าฉันป่วยฉันป่วย ถ้าคิดว่าป่วยมันก็ป่วย
อืม
ให้คิดว่าเราจะต้องดีขึ้น
อ่า
อาการป่วยดังกล่าวนะคะ
อืม
ของพี่ผู้ชายจะดีขึ้นประมาณเดือนมิถุนายน
อืมอืม
นะคะจากการดูแลจากผู้ใกล้ชิด จากลูกจากบริวารในบ้านเนี่ยค่ะจะทำให้สุขภาพจิตดีขึ้น
อืม
แต่ตอนนี้เรื่องว่าให้คิดอยู่ว่าทำไมฉันป่วยฉันเป็นอะไร
อ่า
อย่าไปคิดนะคะให้คิดว่าต้องหายเราต้องมีกำลังใจ
อย่าไปคิดอืม อืม ถูกฮะ
นะคะ
อืม
ค่ะ
นะครับผม โอเคนะพี่นะ
ค่ะและและในในบ้านนะคะอาจารย์มีสิ่งคุ้มเอ่อศักดิ์สิทธิ์อะไรคุ้มครองไหมคะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
อืม อืมอืม
อ่าสี่เจ็ดสี่ค่ะ
สี่เจ็ดสี่
แปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ทับสี่เจ็ดสี่ค่ะ
แปดหนึ่งศูนย์ทับสี่เจ็ดสี่
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่แปดหนึ่งศูนย์แล้วค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อืม
คุ้มครองพี่อยู่นะคะแต่ว่าจะส่งผลการไหว้พี่ไหว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
พี่มีการไหว้เจ้าของที่เจ้าของทางอยู่แล้ว มีการสวดมนต์ไหว้พระให้ท่านอยู่หรือเปล่า
ค่ะ ก็ก็มีส่วนมากก็มีสวดมนต์ไหว้พระอะค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าทำให้กับเจ้าของที่เจ้าของทางอย่างสม่ำเสมออันนี้เหมือนกับจะส่งผล
อืม ครับ อืม
แต่ว่ามันอาจจะช้า
อืม
เนื่องจากมาเลขจากเลขที่เนี่ยแปดแล้วหนึ่งศูนย์มันก็เลยจะส่งผลให้พี่ช้านะคะ
อืม
แต่บ้านนี้จะส่งผลจากการไหว้พระสวดมนต์
หมายถึงไหว้เจ้าที่นี่ยังไงคะอาจารย์ไหว้ผลไม้อะไรกลางแจ้งอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ไหว้ผลไม้กลางแจ้งบ้านเลขที่
ครับ
แปดหนึ่งศูนย์ทับสี่เจ็ดสี่ ขอเวลาฝนแป๊บหนึ่ง
อืม อ่าอ่า ฮัลโหลครับอ่ะเชิญเลยครับอาจารย์
ถ้าเกิดอยากจะไหว้เจ้าที่บ้านหลังนี้ให้ไหว้ที่วันศุกร์นะคะเวลา
อืม
แปดโมงสามสิบเก้านาที
อืมอืม
นะคะด้วยผลไม้ตามแต่พี่จะหาได้
อืมอืม
ไหว้ทั้งหมดแล้วพี่ห้ามกินแม้แต่อย่างเดียวให้เอาไปแจกเป็นทานให้หมด
อืม อืม
แล้วขอเจ้าของที่เจ้าของทางบ้านเลขที่ แปดหนึ่งศูนย์ทับสี่เจ็ดสี่ เนี่ย
อืม
อ๋อค่ะ
ส่งขอให้ท่านมารับทานบารมี
อืม
ที่พี่ได้ทำทานในครั้งนี้แล้วขอให้พี่ประสบความสำเร็จในครอบครัวนะคะขอให้สามีพี่หายป่วยได้ในเร็ววันแล้วพี่จะหมั่นไหว้ท่านทุกสัปดาห์ไปหลังจากนั้นไม่ต้อง
อืม อืม
แปดโมงสามสิบเก้า แล้วให้ไหว้ทุกวันศุกร์ได้เลยค่ะ
อืม ครับผมนะ ทุกทุกวันศุกร์นะพี่นะ
ทุกๆวันศุกร์นะคะ
จ้าโอเคนะพี่นะ
อย่างเดือนละครั้งนี้ก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
คะ ว่าไงนะคะ
วันพักก็ได้ครับผมวันพักก็ได้ครับครับโอเคเนาะ
เดือนละครั้งก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับครับผม
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับครับ ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมอ่ะต่อไปเป็น เอส เอ็ม เอส ฮะคุณยุพินนะฮะห้าเมษายนสองพันห้าร้อยสิบห้าครับการงานกับโชคลาภครับผม
การงานตอนนี้ถ้าเกิดว่าไพ่พระอินทร์ขึ้นมาเหมือนกับเหน็ดเหนื่อยกับการการบริหารงานจัดการคนอยู่
อืม ครับ อืมอืม
นะคะเหมือนกับต้องแบกรับภาระเพื่อคนที่คุณรักอยู่
อือฮึ อือฮึ
นะคะจะไพ่ใบสุดท้ายนี่เป็นไพ่แพะรับบาปเลย
อืม
นะคะเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
อือฮึ
เกี่ยวกับกิจการงานที่มีอยู่ถามถึงเรื่องโชคลาภตอนนี้ให้เน้นให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อือฮึ
ให้เน้นเป็นเรื่องของงานที่จะทำให้พี่ไม่เหน็ดเหนื่อยจะดีกว่านะคะถ้าโชคลาภตอนนี้ยังมันยากอะค่ะพี่ให้เน้นเป็นเรื่องของการการมากกว่า
ครับ อือฮึ
นะคะ ระวังเจ็บป่วยในเรื่องของขาด้วยนะคะแล้วก็อาการเครียดลงกระเพาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ชัดเจนครับอ่ะนะครับเราอย่างที่บอกนะครับใครที่อยากจะดูดวงนะครับผมกับอาจารย์ฝนพรหมญาณนะครับสามารถโทรหาน้องแหม่มที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สี่ สี่ได้เลยนะครับวันนี้นะก่อนจากกันเดี๋ยวเราคุยเรื่องมีดหมอนิดนึงนะครับอย่างที่บอกนะครับผมนะนะครับมีดหมอของเรานะครับอย่างที่บอกนะเพราะว่าโครงการนี้เราทำมาหนึ่งปีเต็มๆคุณผู้ชมนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าเหล็กน้ำพีนะครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกว่าจะได้เหล็กน้ำพีมานะครับชาวบ้านเขาต้องไปเขาเรียกว่าเก็บหินนะฮะแร่เหล็กเนี่ยฮะมาหลอมนะครับจากไม้สักทองนะครับมาหลอมมาตีตีนี่เป็น สี่ห้า ครั้งเลยนะครับผมนะหลังจากนั้นแล้วก็มาใส่ปอกนะฮะใส่แหนเงินนะครับแล้วก็ผ่านพิธีต่างๆนะครับต้องบอกว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับอย่างที่บอกนะครับครั้งนี้นะครับเราผ่านพิธีปลุกเสกมาหมดแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับมีด้วยกันสามไซส์ไซส์ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะฮะรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเราจะนำไปสร้าง มณฑปครอบเกจิดังนะฮะที่วัดหนองศรีนวลนะฮะซึ่งเป็นวัดของหลวงพ่อลุ่งนะฮะพระญาติของหลวงพ่อเดิมนะครับโปรโมชั่นของเรานะครับช่วงสงกรานต์นี้ในการเดินทางนะครับการมอบมีดมอบมีดหมอเนี่ยให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับรวมถึงการเดินทางเราไว้ที่รถเนี่ยรับรองว่าคุณจะปลอดภัยอย่างเมื่อวานอาจารย์เลิกบอกนะฮะบางทีเราดวงดีแต่ดันไปขึ้นรถทัวร์รถบัสเครื่องบินกับคนที่ดวงที่จะถึงฆาตมันก็เลยพลอยซวยไปด้วยอ่ะพูดอย่างนี้นะฮะเราดวงดีมากแต่ว่าเราไม่รู้ว่ารถบัสที่เราเดินทางกลับบ้านเนี่ยสี่สิบกว่าคนเนี่ยมีใครดวงดีดวงแย่บ้างเราก็เลยเขาเรียกว่าพลอยรับเคราะห์กรรมไปด้วยนะฮะแต่คนที่ดวงไม่ดีก็อาจจะถึงฆาตได้นะครับใครที่บูชาห้านิ้วและ สองจุดห้า เราจะแถมฟรีไซส์ หนึ่งจุดห้า ให้แล้วก็จี้นักษัตริย์ให้หนึ่งชุดนะครับส่วนใครที่บูชาทั้งสามเล่มนะฮะเราจะมอบหนังสือหลวงพ่อเดิมให้นะครับเขาเรียกว่ารวมวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะฮะของคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ให้หนึ่งเล่มแล้วก็จี้นักษัตริย์ให้นะครับเขาเรียกว่าสองชุดด้วยกันนะครับใครที่สนใจก็สามารถโทรไปได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับต่อไป เอส เอ็ม เอส ฮะคุณยุวัฒธิดานะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดการเงินการงานคนรักครับผมนะครับ
สำหรับคุณยุวธิดานะคะ
อ่าครับผม
การงานเหมือนกับตอนนี้เหนื่อยหน่อย
อ่าอ่าครับผม
นะคะจากไพ่ พระอังคารขึ้นมา
ครับ
เหมือนกับเหน็ดเหนื่อยจากการจากการงาน แล้วก็เตือนเรื่องการใช้เงินนะคะ
ครับ
อย่าตามใจตัวเองมากนัก
อือฮึ ครับ
ให้คิดก่อนแล้วค่อยใช้เงินนะคะ เหมือนตอนนี้มีการใช้เงิน
อือฮึ
เยอะเลย
อืมอืม
สำหรับเรื่องความรัก ออตอนนี้เหมือนต่างคนต่างอยู่
ครับ
จากไพ่เทวฤาษีไพ่คนแก่
อือฮึ
ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันเท่าไหร่ นอกจากมีการโทรศัพท์คุยกันมาคุยกันก็เหมือนกับอารมณ์ไม่ดีอีก
อืม ครับ
นะคะ ตอนนี้ลดความหึงหวงลงหน่อยก็จะดีนะคะ
อือฮึ ครับผม
แล้วสามีจะได้กลับมาอยู่อย่างอย่างใจเย็นแล้วก็อยากกลับบ้าน
อ่า ครับผมนะฮะอย่างนี้ฮะช่วงนี้เราก็ตอบ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส กันนะฮะอย่างที่บอกนะครับช่องทางของ เอส เอ็ม เอส ฮะอ่ะเดี๋ยวรับสักหนึ่งสายเมื่อสักครู่นี้เห็นพี่กิติมาอาจจะสายหลุดเนาะนะครับพี่กิตินะผมไม่ลืมนะอาจารย์ฝนพี่กิติเนี่ยจะเป็นแฟนรายการใช่นะครับเราจำได้นะครับก็อ่านะฮะเดี๋ยวเสาร์นี้นะพอดีเสาร์เสาร์ที่ผ่านมามาเข้ารายการช้านิดนึงพอดีมีคอนเสิร์ตของเวทีไทยนะฮะว่าจะให้อาจารย์วิเชียรนะเพราะพี่กิติเข้าเหลืออยู่หนึ่งอาจารย์ก็คือว่าอาจารย์วิเชียรที่อยากจะดูดวงให้นะครับแต่บอกอาจารย์ไปแล้วนะถ้าเผื่อว่าเสาร์นี้ผมเข้าทันเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ดูให้นะเพราะบอกอาจารย์อาจารย์วิเชียรไปแล้วนะครับอ่ะสายต่อไปฮะคุณกุลจากลพบุรีนะครับผมนะเพราะว่าสายเยอะค่อนข้างที่จะบางทีน้องๆรับอยู่มันอาจจะมีหลุดไปบ้างนะครับผมเนาะไม่ว่ากันเนาะอ่ะ
อ๋อจำได้ ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
สำหรับคุณกุลเองนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นเทพจันทร์เหมือนกับคิดตัดสินใจ
ครับ
แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจลังเลสงสัยอยู่
อืมอืม ครับ
นั่งคิดมากอยู่นะคะ ตอนนี้เหมือนกับถ้าจะเตือนนะคะ
ครับ
เรื่องอาการป่วยเกี่ยวกับระบบเส้น
อืมอืม
นะคะ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเหมือนนั่งเครียดอยู่ไม่ได้ปล่อยวางอะไรมากเท่าไหร่
อืม
คุณคุณคะแนะนำนะคะ ถ้าเกิดปล่อยวางได้ประมาณเดือนพฤษภาจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น
อืม
ถ้าทำใจวันนี้นะคะ เพื่อรอรับสิ่งที่ดีๆที่จะมาหลังสงกรานต์นี้ค่ะ
อือฮึ
จะส่งผลดีกับพี่มากเลย
ครับ
นะคะ ตอนนี้ความกัดกุ้มต่างๆเหมือนกับมันเครียดมากๆนะคะ อยู่ที่เราปล่อยวาง
อืม ครับ
มันอาจจะพูดง่ายนะคะคำว่าปล่อยวางเนี่ย
อืม
ให้มันรู้ว่าตอนนี้เราเครียด
อืมอืม
มันเป็นเรื่องของวันที่แล้วชั่วโมงที่แล้ว แต่วันนี้มันไม่ใช่อยู่กับลมหายใจปัจจุบัน
ครับ อืมชัดเจน
จะดีที่สุดค่ะ
นะครับผมอย่างที่บอกฮะใครที่อยากให้อาจารย์แต่ละคนของเรานะครับเรื่องราวของ เอส เอ็ม เอส ก็คือพยายามเอาชื่อมาหน่อยชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดแล้วก็สิ่งที่คุณอยากรู้เมื่อสักครู่นี้เขามีเรื่องทะเบียนรถด้วยอ่านี่ดีนะ
ค่ะ
นะครับก็ถามมาได้เลยฮะหรือหรือว่าใครที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับก็ส่งเรื่อง เอ็ม เอ็ม เอส มานะครับส่งรูปถ่ายมาเราจะดูหงอเฮ้งให้ด้วยนะครับแล้วคุณผู้ชมก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับตามเรื่อง Facebook ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับเข้าไปกดค้นหาได้เลยนะครับไปดูย้อนหลังบางทีคนบอกว่าอย่างเมื่อเมื่อกี้เรื่องเรื่องกระเป๋าเห็นไหมดูไม่ทัน
ค่ะ
ก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับแล้วไปกดเขาเรียกว่ากดกดชอบอ่ะ ใช่ไหมภาษาไทย
นิ้วโป้ง
เออนิ้วโป้งกดนิ้วโป้งอย่างนี้ให้แต่พอเฉยๆอย่าไปกดนะ ใช่ไหมมันก็จะขึ้นเฉยๆใช่ไหมอาจารย์
<chuckles> ใช่ค่ะ
เหรอเอออย่าไปกดมันเฉยๆถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติเออแต่ถ้านิ้วโป้งกดเข้าไปแต่มันขึ้นในครั้งหนึ่งใช่ไหม
ตอน ใช่ค่ะ ตอนตอนหนึ่งอีเมลจะขึ้นได้ได้ครั้งหนึ่ง
เอาเหรอมีหน้าเราลองเข้าไปกดก็ไปเบิ้ลๆใหญ่มันขึ้นครั้งเดียวก็ตกใจนึกว่าแหงไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
อ๋อเขากลัวว่ามันจะเป็นการอะไรนะ เป็นเป็นการโหวตคือแบบแบบไปทำให้ตนเองอ่๋อนะฮะเออดีนะฮะนะฮะนี่ฮะรหัส
โกงใช
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอทคอม
com slash the secret ที
สแลชเดอะ ซีเคร็ต ทีวี
วี
Secret Me Us นะอ่านะครับหรือว่า search ค้นหาไปที่ Facebook พิมพ์คำว่า The Secret Me S แล้วก็กดถูกใจไปดูนะเออนะฮะใครอยากเอาใจก็เข้าไปกดกันแล้วก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับรวมถึงจี้นักกษัตริย์แก้ชงต้องบอกอย่างนี้ฮะการเดินทางที่อย่างที่ผมคุยกับอาจารย์เลิกวรจิตนะครับคือการเดินทางบางทีเราไปหาญาติพี่น้องของเราจี้นักกษัตริย์แก้ชงนี้มันก็ช่วยได้เขาเรียกว่าเป็นการแก้ชงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะอาจารย์มันชงทั้งปีแล้วบางทีอ่ะคนมีปัญหาวันนี้คนรอบข้างอย่างผมเองนี่ก็โดนเต็มๆนะครับก็ไปแก้กันนะครับเป็นการแขวนนะฮะฮะก็จะมีทุกนักกษัตริย์ใครที่สนใจก็สามารถโทรได้เลยนะครับเขาเรียกว่าจี้นักกษัตริย์เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตสี่ชุดขึ้นไปนะครับผมนะฮะก็เหลือห้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งให้นะครับเหมาะสำหรับใครไปให้ลูกหลานไงราคาห้าร้อยราคาถูกกว่าเหล้าบางยี่ห้ออีกอ่ะต้องบอกอย่างนี้
ใช่
นะทำเรื่องอย่างนี้ความสบายใจฮะเขาเรียกว่ามีของฟงของฝากไป มันเป็นเรื่องความเชื่อ นะครับผมรวมถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนาะนะครับใครที่สนใจก็สามารถโทรได้เลยนะครับเบอร์นี้ก็ได้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด ห้า แปด ห้าหรือว่าศูนย์ แปด สองนะครับเบอร์ของน้องแหม่มก็ได้นะครับผมเนาะนี่ก็คือเรื่องราวของรายการของเรานะแม่นะฮะหมดเวลาแล้วด้วยนะเสียดายพี่กิติหลุดไปเนาะอาจจะเป็นระบบเนาะเห็นพี่กิติโทรมาฝากไว้ว่าเออแบบบางทีบอกว่ามี
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมันไม่ค่อยนี่ก็ต้องใจเย็นๆนะพี่กิตินะเพราะว่าต้องบอกว่าบางทีสถานีเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางทีมันอาจจะมีอะไรบ้างอ่าบางรายการอาจจะมีสนุกไม่สนุกหรืออาจจะมีบางคำพูดของพิธีกรหรือว่าน้องๆบางคนที่อาจจะมันไม่แบบว่าอาจจะสนุกสนานไปแต่ว่าในนามของตัวแทนของสถานี Health Plus Channel นะฮะหรือว่าหลายๆคนที่วาจาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดไปในสถานีทุกๆคนนะฮะบางทีอาจจะมีพลั้งไปต้องขออภัยด้วยเนาะบางทีจัดรายการบางทีความสนุกบางการพูดจาบางทีอาจจะประเด็นมาอาจจะนิดหน่อยคำพูดเล็กๆน้อยๆอาจจะทำให้พี่ๆหลายๆคนฟังแล้วว่าเอ้ยมันไม่ค่อย work นะอ่ะนะครับผมก็ขอน้อมรับแทนน้องๆทุกๆคนในสถานีรวมถึงกูรูทุกๆคนด้วยนะครับเนาะนะครับเพราะเห็นแกโทรมาฝากข้อความไว้ที่ที่น้องๆที่ออฟฟิศผมเหมือนกันว่าเอออยากจะคุยด้วยแต่เผอิญว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเจอห้างาน นะครับก็มีโอกาสไปที่อาจารย์วิเชียรด้วยแล้วไปได้แป๊บหนึ่งเพราะว่ามีงานต่อนะครับอย่างนี้แล้วกันอ่ะอาจารย์ฝนครับแง่คิดในการดำเนินชีวิตครับอาจารย์ฝนเชิญครับ
ทุกวันนี้นะคะเหมือนกับคนเราดิ้นรน
อืม อืม
แสวงหา
อืม
เงินความก้าวหน้าในชีวิต
อืม
แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง
ครับ
บางครั้งเนี่ยอยู่กับอารมณ์ของเราให้รู้ว่า
อืม
อารมณ์เนี้ยคือเราต้องการหาเงินเพื่ออะไร
อืมอืม
ทุกวันนี้หาความสุขสบายใจให้ตัวเองบ้าง
อืม
นะคะให้รู้รู้รู้จักระงับอารมณ์ตัวเอง
อืม
เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้หญิงขี้เหวี่ยงดูอย่างบุคลิกฝนเป็นต้นเหมือนสมัยก่อน
อืม เหวี่ยงใช่ไหมเหวี่ยงนี้ยังไงฮะพอผู้หญิงก็ชอบใช้คำว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเหวี่ยงเหวี่ยงเหรอ
ก็ก็ใช้ชีวิต อารมณ์ขึ้นอารมณ์ลง เหวี่ยงเหวี่ยง
ใช้ลมเหรอ
ค่ะขึ้นลงใช้อารมณ์โดยที่ปราศจากสติสัมปชัญญะ
อ๋ออ๋อเหรออ๋อเหวี่ยงอืม อืมอืม
นะคะเพียงเท่านั้นเองถ้าเรารู้สติว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
แล้วเหมือนกับว่าบางครั้งเราใช้วาจาด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีแต่ไปทำร้ายผู้อื่น
อืมอืม อืม
ให้เราเงียบก่อนแล้วคิดก่อนดีไหมคะเพื่อที่จะไม่ทำร้ายใคร
อืมอืมชัดเจนฮะอย่างที่บอกฮะคือสติคือการนำพา
ค่ะ
ซึ่งทุกสิ่งที่สงบในจิตใจเรา
ค่ะ
ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนอารมณ์ร้อนเราลองนับถอยหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าไม่ไหวก็ไปถึงสิบก็ได้แล้วมันจะมีสติกลับมาเนาะเพราะว่าบางทีไปเหวี่ยงคนอื่นปุ๊บนี่มันจะได้รับเอฟเฟกต์กลับมาโดนเหวี่ยงกลับก็มี
ค่ะ ค่ะใช่
อ่ะ นะครับการดูดวงไปนักโหราศาสตร์ไม่ยากไม่ง่ายครับคุณทำได้ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเราครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ